เออแล้วมันจะดีไปไฟฟังลำเลยดีวะ
เน่เจี๊ยบ เผาก็ทุกคนเลยบัดนี้
ก่อนบ่
สำเร็จ ได้เซฟเซฟสำเร็จกันเนี่ย กินก็ยังมีได้เกลือเลย ลืมเลย เจอพี่อ่ะ เอาเลยเอาเลย
เน้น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 
โอ้ยเอาเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเห็นแล้วเปียกเห็น
เฮ็ดคือเซี่ยวตัวไหล
อ้าวกราบทักทายสบายดีและสวัสดีทุกคนมื้อนี้บ่าวแก้วก็มาช่วยเวียกบ่าวเล่นเนาะ มาเฮ็ดกินเนาะโคงงัวช่วยเขาเจ้า ตอนนี้หาก็มาฮอดแล้วทุกคนนะ นี่ บ่าวเปียกมาฮอดแล้ว
เยิ้มเลย
รอท่าน้ำฮ้อนแล้วก็สิได้คั่วงัวเนาะทุกคนเนาะ
เชียวเป็ดเดี๋ยวมาเชียวเป็ดเดี๋ยว
ยังยังบ่มา ฮะ ผู้สาว
อ๋อเสียหน้าเสียตาอย่างนี้เลย ค่อยยานเด็กแกเบาเราค่อยเอาดวง
ยานเอออย่ายานนะเจ้าถ่ายมันนั่นคือกระกากเชียว
มือนั้นบุคือมือนี้
มื้อนั้นเมาอ่ะมื้อนี้ธรรมดาอ่ะ
นี่มาฮอดแล้วบัดนี้
ฮอดแล้วบอก
มาฮอดแล้ว
ฮอดใส่
ฮอดบ่อนเฮ็ดกินนี่ละ นี่ไรฮอดแล้วบ่น้ำนี่
เออกะฮอนเลย
นี่เด้อเลขนี่ เลขออกนี่
เงินไปอันนี้
เงินค่อยได้นี่
เลขออกมานี่เลยนี่
เออเคยเชื่อเยอะเงินค่อยแบบ
มีคนสองคนอย่างนั้นแหละ
โอ้ สัมผัสกีบมันยังญาติเดี๋ยวเนาะ
เกี่ยวนะแม่ละเงินค่อยแบบ
พี่น้องพี่น้องค่อยเลย
เฮ้ยชั่วโมงไอ้น้ำพริก
หักแล้วหักแล้ว หักแล้ว
อุ้ยทำคนหัวลุกเลย เออแล้วมันจะดีไปไฟฟังลำเลยดีวะ
เน่เจี๊ยบเลยเน่ เบยเลยอ่ะเน็ตลึ
น้ำนี่มันมีแต่ชุบแห้งอะไรอย่าง
อย่าทุบเลยอะไรอีบื้นไม่จะนะ
อย่าให้นะทำงาน โอเคโอเค ตั้งมันนี่ดีๆนะ
นี่ทุกคน
กันมาซอยชีพมา
ล้างเคียงล้างยังเรียบร้อยแล้ว
นักลาลีนะ
พาไปนี่ พาเข้าเถอะนะ
กันมาซอยชีพมาพันไหมกัน ชอบกันใส่ซิบ่น่ะ
เอาเคียงไว้แคม
สอบสอบคือจืด
ทางพวกเจ้ากำลังลวกข้าวปุ้นอยู่ทุกคนนะ
กำลังมาไปนี่
นี่ทุกคนชาวบ้านเขาเจ้ามาช่วยเวียกบ่าวเล่นเนาะเขาเจ้ากำลังลวกข้าวปุ้นอยู่อันนี้ก็ต้มน้ำอยู่เนาะลวกข้าวปุ้นทุกคนนะมื้อน่าจะเป็นมื้อดอง
ตัวเป็นบ้าบ่ออกแต่ตัวเดียวนี่
กำลังกำลังปาดคองัวแล้วทุกคนนะ เพอแล้ว เอาบาทนี่ คูดคูด หลายคนมันไว้
โง่ล่ะพ่อเธอ เออดี
บึกเลยจ้ะนะ เด็กกระเท่าพ่อเด็กกระเท่า
เนี่ย
เหรอ แจงเยอะมัน ขูดขนเลยทุกคนเลย ยังอีกโตหนึ่งบาทนี่ ออก ล้างออกเตียง แห้งๆปานใดละ เฮ้ยยามนะหญ้า เบิ่นเท่าไหร่จำอยู่ บ่ทันแล้ว เผาบาดนี้ เผาก็ทุกคนเลย ลนเฟือง เด็กกระไพในซักก็มีโอ้ แบะเนี่ยมันแบะเนี่ย
ปะเขาปะเขาเละเลยล่ะค่อยขึ้นนั่นจะค่อยตอนนั้นมา
เผาก็ทุกคนเลย กระเทินรับแล้วรับเบอร์คือดวงเลย บด เผาก็ทุกคนเลยบัดนี้ เผาแล้วจะได้คั่ว
มาเด้อเพื่องเด้อ อันนี้ฮุบเอาเทนั่นก็ได้ไอ้เติม
ไม่ไม่งัดไม่งัด กลางนี่
เฮ้ย ใส่ไม้งัดก่อน เอาลุ่มไม้ ท่าทางจะร้อนน่าดู <laughs> อันนี้คนเฟือง เปียกกุ๊บบัดนี้ นี่แหละ คือมีดประซับเนื้อหมูเนาะ หลายคนพวกบ่ขึ้นนั่นจังหน่อย
แป๊ะเอาหัวมันเนี่ย ได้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 
ได้เคลียร์ดนมาแล้วได้ได้
ทิมได้อู้ ชอบไหมโดนเห็นเล่าครับ
เป็นน้ำเหล้าเนาะ
ได้นะเอาหลายคนไปไป
คนลายบ่ขึ้นงัวนะ อย่าเฮ็ดเอาเฮ็ด
เอายกเอง ยกเอง
คนลายบ่ขึ้น
ยกเองไปอีก เอาน้ำขุดเอา
เรียบร้อย
ขุดเลยเอาน้ำใส่ มารัว คนมันจะมีรถเลย เอาให้มันธรรมชาติเลย
หนังกรอบหนังกรอบ
เอามีดมาช็อตได้มีดช็อต
โอ้สิได้มีด
เอาใส่น้ำก่อน
เอามีดมาทองได้บ่ใช่ แล้วแล้วแล้ว เออพาคุยลิงนี่คืออยู่
น้ำเข้าจังหน่อยนึงจะ
เออตามมันตามมัน
ตามมัน
ปล้องแม่แบบ
เรา จัดการแล้ว
ง่ายเลย
เยอะ
อ๋อเอาโพดนะปัด
ไม่งั้นคุณลึกเลยนี่ พอยไหมพอยไหม พอยก่อน พอยนะ
พดขึ้นแล้ววะ พอยอ่ะพดขึ้นนะพอยขึ้นหกเลย
ก่อนบ่เออลงมา
ได้เซฟเซฟสำเร็จกันเนี่ย
แก้วลุงงัว
อ๋อ
ปานนางมาได้
ลงงัวงานดองบาเล่น โอ้ยปานนางกรอบพี่น้องเอ้ย
ปานนางเราก็ง่ายเลยเนาะ
โอ้ยเลือดเอา ยังลายบ่อ๋อเด้อ คัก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 พี่น้องเอ้ย
ลงนาง
ฮะ ล้าง
ยันเขาเฮ็ดอันนั้นยำยิ้มเนาะ
เออนั่นแหละสำคัญ
เอาหนังมารอก่อนทุกคน
นั่งแล้ว
นั่นล่ะโอ้หนังคักเด้อ
ตอนเช้านี่
สีสันเหลืองอำลา
กินภายนอกก่อนอย่ากินภายใน
ขอยัดไปเด้อ
แกมาเอาภายนอกเอาหนังให้เพิ่นก่อน หลังจากมัดแขนยังเรียบร้อยแล้วก็ ลาบแล้วบัดนี้ เฮ็ด
ซื้ออย่างประตูเลย
โอเคล่ะ
ฮิมิโนโตะปึ๊บ
เอานี่ลุงเป็นผู้จับ
แหน่บาดนี้ เห็นบ่ลุงเอาเฮ็ดบัดนี้
มันบ่แม่นแนวดึงได้ดึงหนังได้
เอาเฮ็ดนั่นเลย
ก็ดึงผู้สาวเลยแค่นี้
อันนี้
เข้าเข้ากองเครื่องเข้ายังอ่ะสิได้อันเนียเมียนเดี๋ยวสิใช้หนูนี่
ฮะตามมาเดียวหั่นดิ
ต้องโม
ตาพุทธกะเกียมขนาดนี้
ขึ้นไปรถ
ขึ้นรถ
ตะโบหุ่นดีๆขึ้น
เอาทุกคนตอนนี้ก็เวลาหกโมงยังแล้วเนาะ รอถ้าซอยซีนนี่ ทางลุมเขาเจ้ากำลัง ปาดอยู่เนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าจะเอาขึ้นมา เอาทุกคนเลย
สูบยาอยู่จับเลย
ปาดก่อน
รีบออกเลย
ว่าอะไรแก้วจบ
เวียนมันระเบิด
ที่ทางคนปล่อยร่วง
เด็กสามสามน้อย
นี่มันบิดเลยไหน
พอดีมือตัวเลย กะเกมบัดนี่ซอยซอยซีนนี่
อ๋อให้
กะเกมดองมือนี่
เออ
ทีมงานเกียร์บ่าวลาว
แต่ให้นี่ยังมี
แก้วเบาเลียว
แช่งนี่ระเบิดตีร้อย
ทีมงานกับแก้วเบาเลียว
แฟนพอแล้วปะ เคียงไปทางนะ กระมุนเปียพาดึงปรุงกระมุนเนี่ยดึงมันเปล่าแห้งแรกกว่านะจี้
เรื่องคนละเรื่องเลยฮะ โอ้ครับมีสามน้อยต่างกลาง
ทางลุมกับครัวอีกตัวหนึ่งทุกคนเลย
โจะตะกล้องรุ่น รุ่นสามพันเลยโอ้หมด ตะกล้อง หมด บาบอลอยู่หมดเรื่องติดมาตัว
บ่เนาะ
เออ โอ้วิทเจอไปมันเชียงเชียง ยาจะนู่นแหละกันไว้ก็กินนี่กะ คือชิลุดกี่เดียแหละแต่มันมันก็หมด ยาจะนู่นโอ้ นู่นจีตู้นู่น วัดเวียต้องปริง ชอบเช็คนะจุกเลยมุด
อีจะก็เห็นไก่ลอง อ๋อก็จุดลีกไปต่อ
เออจุดยืงเร่งเลยจุดยืงไก่ห้องไรเลย
เจอโก ไก่ได้ยืงนะ เดี๋ยวจะก็
แต่บึ้มโตก็มันก็นี่
เบิ่นนะ โตก็เห็น แต่รีบไปบาโต
ลีดห้าบนอินนี้
อีเนาะ
ราบน อันวิทย์บนภูมิพุทธเลยเชียงอยู่เป็นกวนในรอยยังสะอยู่เลยกวนคืออีเลย มาดิเลยเนาะกี่เลยก็ตอนหน้าเลยอีตัวเลยจุเป็นจุ่ม
มันใหญ่ไว้แต่เช่าไว้
แต่เศร้ามันแล้วเนาะเคยจ้างมาลึกเนาะ
มันอียักแล้วหนึ่งมันตามเด้อเลยแล้ว
โอ้บักฟ้าเพิ่นทุกคนเลย ท่าทางสิบ่อยากเข้าเลยเนี่ย นี่อ่ะนะ
จะเอาละอยู่
คือว่ามันแท้โอ้ ทางเพิ่นก็ยังโคอยู่พอ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงปลาย
หกโมงเท่าไหร่
เอาซอยต่อ ตับหวานตับหวานพี่น้องเอ้ย ซอยยากแล้วมันเหนียวเลย
จับยอดนั่นหรือเปล่าเนี่ยเอามาตึงเนี่ยเออ
เดี๋ยวนะ
กับย้อนบ่นะป้างาม
เอานะบะ
อืมปลา
ทาง ป้านี่พี่น้องครับสุดยอดเลยแหละตัวนี้ โตลงมาก็ยังได้
โอ้เป่าตัว เจ้าพี่อ่ะ
เอากับย้อนนี่
เอาเลยเอาเลย
เน้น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 
ฮะ
โอ้ยเป่าเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเห็นแล้วเปียกเห็นมานี่ตับแล้วนี่ได้
ไงเนี่ย
ตับหวานได้นี่ได้
เอาตัวใหญ่เอาคอตัวน้อยนี่ ต่อตับยอดใช้มาห้ำดิ
มีแต่พลายเขาเช็ดโต๊ะเช็ดตั้งเมื่อเช้านี่ฮะแล้วเอา
ตัวนั้นแหละครับมันแคนเอาเลย
อืมเอา เอาเลยเอาเลยปลาเจียวคนๆพี่น้องเอ้ย
มีใส่นะทำเอง
เอา เฮ็ด
มีว่วงบ่
คนนี่
นั่น
โอ้ เอา
ไปหอดตะพุทธ
เออเมนูได้เวียดนึง เวียด
พอแห้งลายคอยพอแบบนี้
มันน่าบวง
ลายเนาะ
คนเอ้ย
บอกกระเดบุเล่เลย
ยังหมดแล้วแล่เฮียแล้วแล่จักอยู่ใช่
หาเล่เห็นแล้ว
เฮียแล้วเนาะ จะไปทางใด
มันเฮียเนี่ยนะ
จะได้บ่เห็นแล้วพวกเลยจักไปทางใดเลย
ไปทางมันไปปิดแล้วบ่หานนะอยากถือพาแล้วมัน
ซื้อมีดเอา พามันอันนั้นพด
บ่เออเป็นยังไงบ่งู เออบ่งูเลยพวกนี้
โอ้
เออยับตัวนั้นนะ
ตัวที่สองต่อนะทุกคนนะ ตัวแรกยังมีแล้วเลยนี่
บางกงนั้นเอาเอาในด้วยเจ้ามา
ฮู้ท่านผู้ชมเอ้ย เจ็ดโมงครึ่งแล้วยังบ่แล้วอยู่เนี่ย อื
ตัวที่สองมาอีก
มตัวที่สองก็ยังบ่แล้ว
นะฮะ อันนี้ก็เริ่มแล้ว
เอา
เริ่มแล้วแล้ว
ยังไม่สิแล้วหรอกโอ้
เริ่มสิเพลียแล้วเนาะ
อยู่สามมันยังอยู่ล่ะ
คนเอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆมาแล้ว
มันจะเข้มข้นเลยนี่ ไปทุกฟ้าได้เลย
โอ้พี่น้องเอ้ยปานมึกพี่น้องเอ้ยนี่
ปลาหมึก
โอ้เจ๊เอาเขาลุกรุ่น
โอ้ คือมึกขนาดนะ กรอบกรอบเลย
คมอยู่บ่นะ สุดยอดอ่ะ
กรอบนะ อืมยากแฮะทุกคนเอ้ย
มักสิบปั๊บมักซาว
คือเดียว
เออแม่นแล้วบ่
ก็นั่งเว้าละ
เอาถ้วยเจ้ามา เออถ้วยทางนั้นมานำเด้อแบงค์ให้เราแบงค์
เอาเฮ็ดอันนึงเฮ็ดอันนึงแล้ว
มึงคิดอะไรอะไรเนี่ยมึงคิดอะไร มึงคิดอะไร
คิดว่าใจ
มึงคิดอะไรโยกูรู้สมองมึงนี่
เฮียแล้วตั้งทีแล้วไม่ได้ได้
ไม่จ่ายเนาะ
ส่วนนั้นเด้
นี่แหละนี่แหละ
ส่วนนั้นตัวนี้วะ
โอ้ยแบ่งแก้วแบ่งแก้ว
ไปไปทางนั้น ไป
แบ่งแก้วเพียพี่น้องเอ้ย
บอเตอร์
กับขึ้นไปคือ
แก้วตึ้งเนาะ นี่
เออตรงนี้โบ้ของ
แก้วเพียก็คักอืม
และ เมาคามันไปแล้วนี่
ทางนี้บุมีเดี๋ยวเอาคน
ไปกินหรอ เจ้า
เอาทุกคนเลย ถือว่า ตัวแรกก็ สำเร็จแล้วทุกคนนะ ยังทางล้มพ้นต่างหากเลยทุกคนนะสองโต
มานั่งในหัว
ทางล้มยังลาย
เฮ็ดคือเสี่ยวตัวไร ข้าง ล่างนั่นมัก โจรไป
ทางล้มอีกสองโตทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงสามนาที อุ้ย มีหัวใจทุกคนเอ้ย แก้วเพียคนๆโอ้ย
พูดดอกกระบาการ
อืม เฮ้ย หานี่ฮักเหรอ
มันคือตั้งเหรอ เต็ม
อืมเด้อ
โอ้ยกินเลยนะ มาตอน
พอแล้วพอแล้วยังเพิ่นแล้วได้ต้นใหญ่พอไหวอีกแล้ว
กินโฮม
พอดีๆได้จับกองแล้วได้นะโอ้ รักพาก็บอกเว้ย ถ้าบ่เป็นปลาจีนก็ทุกคนเลย
เอามาพี่นะ
แล้วละตัวนึง
เอาน้ำเย็นมา
ไม่ได้กินเนี่ยมั้ย
เนี่ยเรากินแน่เราจะจนมือยืดเลย เออ
บางคนซอยตับตับตับพี่น้อง ตับสดๆเลยนี่ นี่ปลาเรือมามา
มาให้มัน
จอกได้จ้ะ
จอกบ่มี
ยกสด
ใส่ถ้วย
ยกสดเดี๋ยวจอกนี่
โอ้ยยากแล้วเด้อนี่ยากน้ำคือเดียวเด้อ คอยกระยะแล้วนั่นนี่ มามาบัดนี้ทุกคนกินข้าวต่อ ขัวแล้ว
อย่าแล้วกินดิบ เมื่อกินแล้ว
ไม่กินแล้ว เพิ่นเฮ็ดกินสุกผมได้ซอยแล้วนะซอยเลย
บ่มีเวลาซอยเลย
โอ้ มามาทุกคนกินข้าวเด้อบัดนี้ กินข้าวแล้วก็เฮ็ดต่อ
มีเดียมแร
จบคักทุกคนเอ้ย
เอาบะชีซุกเสียงแข็งเลย ใจนะ ใจนะ
แซ่บคักขนาด
จิบ่มีปกติ
อืม ช่วงนี้งดออกป่า ติดธุระ แล้วเวียกคอยออกป่า เอ้ยแย่ๆเนาะ
แล้วอัน
ใช่นะเมีย
เลือกอัน
ลุงเฮ็ดกันเด้อ
อยู่ในเบื้องพญานาค เงือก เงือกพญานาคไปเงือก
ตะมือเนาะ
บ้าคนขยันนะ
บ้าเอาแล้วห้องเหรอ อ๋อไม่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  ไม่เมือง บ้ากับจะบ้าใช่ใช่
เฮ้ยได้จ้ะ
กินข้าวกันนะ
ใจปู้ใจนะเมื่อย
กินกินสบาย
นิ้วจะสูบอ่ะ
เอาทุกคนหลังจากกินข้าวกินอย่างอิ่มแล้วก็
ตกก็ได้
สิได้ซอยซีนต่อนะทุกคนนะ ยังบ่แล้ว เดี๋ยวจะซอยซีนต่อเนาะซอยซีนแล้วแล้วก็สิได้เมื่อนอนทุกคนนะ ซอยต่อ
จ้า จ้า มีหือนะงวยนึง
กินก็ยังมีได้เกลือเลย ลืมเลย วันนี้ลืมเอาเกลือเห็น
มีเหลืองมีเหลือง
พอ จะได้ก็เขาโมงครึ่งเลยตอนนี้งัวสองตัว
โอ้แค่ว่าชงมือปลายผมบอก
ชงเข้าไหมบอกกากไฟ
มันมันพอบริหารเชนเนี่ย
เอาเฮ็ดอะไรนะ
สตันเลยทุกคนนะเสียงหัวสตัน
สตันเลย อ่าสี
โรนเอฟเฟกต์นะอ๋อ ใส่อ้ว สเก็ต มังหนาวแตกงานพี่น้องใส่อ้วเต็มหลัก
เหี่ยวเตอร์เขาดาวนะฮะ
อะไรได้เนาะดาวนั่น
เด็ดเลย ก็ได้
ใส่เลย ใส่ตรงยางเลย
เฮ้ย
เป่านี่ยังไม่ได้ป่ะ
เพียเจ้าเพียยังดีเลยเลยมันจิกแซ่บ มันหอมเพราะ
ก้อนทิ่มเลยสินะ
ใส่เลย กระดูกกระดูก
เป็นไงทางลุ่มนี่แล้วหรือบ่เนี่ย บ่แพ้นี่
มีบ่ใครไปไปจัดบัญชีมีบ่
ไปละ
เออต่อไปบ่
มาไหนจี ไหวบ่ไหวบ่ อ่าวัดเรา อ่าสิแล้วเลยเด้นี่นี่ก็สิแล้วเลยเนี่ย
แต่ว่า
โอ้เกลือใส่ เดี๋ยวติดเลยกันละ นี่ ทาเกลือ แบบนี้มันจึงสิคักนะ เชีย ถือว่าสิสำเร็จแล้วบัดนี้ทุกคนเอ้ย
โอ้ย
สำเร็จบ่บัดนี้ไอ้เปียก คือว่าเสียงดังขนาด
ใจก็พอ
ลองมั้ย เสียงให้เจ้าไปแก้แล้ว
ปิงหัวเจอ สำเร็จสำเร็จบัดนี้ ทางซอยทางพักกระดูกไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลย นี่ ไอ้น้องเขากำลังกินข้าว <laughs>
วิธีเกาไข่
หลังจากซอยซีนยังแล้วเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็มาผิงไฟนะทุกคนนะ
กับแป้งสลิดกับเว้านั่นสิตัวเนาะ
นี่
แป้งเต็ม
ผิงไฟ
เช้าเลยกู
มันมันมันบ่มี